ทุกทั่ง S สี่สิบห้า C
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง X สอง
ที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สายยางไหม
เปิดหรือยัง ครับ นี่ก็ ทั่ง S สี่สิบห้า C นะครับ สั่ง S ห้าสิบ มาไม่มี มี S สี่สิบห้า ก็
โอ้โห
ความกว้าง ห้า นิ้ว ยาว ยาวกี่นิ้วอะ
เดือด ยี่สิบเซน
ยี่สิบ เซน กว้างร้อย
สองร้อยมิล
กว้างสิบ กว้าง สิบสาม เซน ยาวยาว
อ่า
ยี่สิบ เซนครับ
โอ้โหเดือด
เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่าส่งตามจริงนะครับ เพราะเหล็กมันหนักเนาะ เหล็กหนักประมาณ ยี่สิบห้า โลนะครับ
โอ้โห